วันนี้ไปตลาดแล้วก็เข้าในเมืองมาครับ แวะมาดูมันสำปะหลัง นี่นะครับ ดูต้นมันเราครับ นี่ คือท่วมหัวหมดแล้วนะครับ ดูมันกิ่งต้นมันนะครับ นี่ผมอยู่ที่สูงนี่นะครับ นี่เป็นคันนาคันแดนนะครับ นี่นะครับดูวิวัฒนาการของนาโนครับ นี่ที่ให้มันสำปะหลังไปครับ นี่นะครับดูมัน ที่ให้นาโนไปนะครับซอง 250 นี่นะครับดูมัน นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับดูมือผมกับใบมันนี่ครับ ดูมันคือท่วมหัวแล้วนะครับ คือเข้าไปไม่ได้แล้วครับ นี่ครับ ดูร่องมันดูดินแตกระแหงแยกแตกระแหงหมดแล้วครับ มันนี่นะครับ นี่นะครับมัน ฉีดพ่นด้วยนาโนนะครับ นี่นะครับมันดูเอานะครับ ครับสุดยอดไหมนะครับนาโนครับสวัสดีครับผม